เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับมีโอกาสได้คุยกับทางอธิบดี DSI เนื่องจากมันมีข่าวออกมาในส่วนคดีฮั้วเลือกตั้งสวทั้งในส่วนที่กกต.เป็นคนทำและในส่วนของที่ DSI ทำคดีอาญาเนี่ยในส่วนกกต.ครับมีข่าวออกมาว่าทางกกต.จะดึงเกมแบบประมาณว่าให้เสร็จชาติหน้านะครับเพราะตอนนี้จะตั้งคณะอนุขึ้นมาเป็นใช้ชื่อว่าคณะอนุ 27 ใช้ชุดเดิมกกต.บวก DSI บวกอัยการเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไปสอบกลุ่มอื่นบ้างสอบน้ำเงินสอบพรรคภูมิใจไทยก็ไปสอบกลุ่มอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็นตามข่าวบอกบ้านป่ารอยต่อพรรคพลังประชารัฐสวส้มฝ่ายของพรรคก้าวไกลประชาชนก็เลยเห็นได้ว่าน่าจะเสร็จชาติหน้าในส่วนของคดี DSI ที่ทำอยู่เนี่ยฮั้วเลือกตั้งสวในส่วนอาญาฟอกเงินนะครับอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยก็ปรากฏว่าไปสอบเจ้าหน้าที่ครับจองตั๋วโรงแรมต่างๆนัดบรรดาพยานมาสอบปากคำแต่มีสายปริศนาลึกลับต้องถอยทัพกลับคืนรังที่ DSI ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ผมคุยกับ DSI คุยกับอธิบดี DSI ท่านก็บอกว่าเป็นการชะลอโดยไม่มีกำหนดแต่ถามว่าชะลอเพื่ออะไรเพื่อรอนโยบายของรัฐมนตรีคนใหม่ ไอเราก็เข้าใจเขานะครับเขาเป็นข้าราชการเข้าใจผมไม่ได้ว่าอะไรวันพฤหัสบดีครับที่ 18 เวลาประมาณ 13.30 น.คนไทยคนไหนที่ไม่ยอมที่เห็นว่าเรื่องนี้ต้องเดินต่อให้สุดไม่มีอะไรมาขวางความยุติธรรมได้ผมจะเดินทางไป DSI ไปแถลงการ แถลงจุดยืนไปอ่านจดหมายเปิดผนึกไปยื่นหนังสือเพื่อให้ DSI เนี่ยให้เขากล้าหาญเราจะไปบอกว่าประชาชนยืนอยู่ข้างหลังคุณให้เขาทบทวนมาตรการที่ให้ชะลอไปเนี่ยไปบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวอะไรจะมีพี่น้องคนไทยคนไหนไปกับผมไหมวันพฤหัสบดี 13.30 น.ไปเป็นสักขีพยานไปประกาศจุดยืนร่วมกันคดีฮั้วเลือกตั้งสวจบชีวิตคนไทยจบผมบอกเลยคดีฮั้วเลือกตั้งสวไม่ไปไหนชีวิตคนไทยไม่ไปไหนนี่คือจุดจบของหลักนิติธรรมนิติรัฐนี่คือจุดที่บอกว่าความเจริญของประชาธิปไตยมันกำลังจะถูกทำลายไม่ไปไหนแน่นอนวันพฤหัสบดีที่ 18 ครับเวลา 13.30 น.ใครไม่ไปผมไปคนเดียวผมจะบุกไป DSI ครับผมยอมไม่ได้ถ้าใครมาก็เจอกันฮะ